เดี๋ยวขอนอนก่อน
เชิญพระองค์ท่านทรงพระบรรทม กระหม่อมฉัน จะไม่ให้พระองค์ท่านมีใครรบกวนเลย บรรทมตามสบาย
หัวก่อนจะหลับจะนอนผมขอสวดมนต์สวดพร เสียให้มันทีมันทวน ทั้งผีป่านางไม้ ท่านอย่าเพิ่งได้ รบกวน
เชิญพระองค์ท่านพระบรรทมพระเจ้าค่ะ
อย่าให้ใครส่งเสียงดังไปอันขาด
เราเข้ามาป่าลึกขนาดนี้คงไม่มีใครรบกวนเชิญพระองค์ท่านทรงพระบรรทม
ยามที่พระองค์ ราชบุตรคชสิงห์ บรรทมโดยมีขุนวรมหาดเล็กคอยดูแล ก็มีเสียงเสียงหนึ่งเข้าส่วนปราสาทของพระองค์ท่าน
ยามนี้เธอนอนหัวใจ ร้าวร้อนหรือเปล่า หัวเธอทั้งซึมทั้งเศร้า เฝ้าตรงไม่เฝ้า สวงอยู่ เมื่อเธอฝากใจ ฉันมีเยื่อใย
ไอ้คุณวอน
เอ็นดู
พระเจ้าค่ะ
แต่ว่า
เข้ามาในป่าลึกขนาดนี้มันเสียงใครวะ
เพียงคู่
อาจจะติดกับหมู่บ้านเขาเปิด
มึงไปบอกให้มันเงียบ
ชุมชนหรือเปล่า
กูโคตรจะสิงมาอยู่ที่นี่ทุกอย่างต้องเงียบ
พระเจ้าค่ะ พระเจ้าค่ะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ปล่อยมันเงียบ
เธอรู้
เฮ้ยหยุด เฮ้ย มึงจะร้องอะไรหลายอ่ะ ไอ้ห่าเจ้าคุณนาออกมาจากเมืองนาที มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรฮะ ร้องไหม ฮะ มึงอย่านะอย่าให้กูไม่ไหวนะกูมึงเนี่ยนะจริงๆเลย เงียบเลย ห้ามร้อง
อย่าให้ได้ยินเสียงในคุณวอน
อย่าให้ได้ยินเสียง
มึงบอกมันว่าอย่าเสียงดัง
กูก็บอกไอ้เหี้ยมึงเงียบเมื่อกี้
ครับ
เนี่ยห้ามเสียงดังพวกท่านก็ไม่ชอบเขาจะมาเอาแล้วกันนี่เอาเพลงมาไว้หน่อยที่หายเต้นไม่ได้เลย ช้าโอ้โหเอื่อยเมาคีล่าสัตว์เมาคี
มานอน
ไม่มีเพลงพวกนี้มึงเลยพวกมึงไม่ร้อง
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา
เฮ้
จะทำยังไงดีนะ
แม่
ให้เธอรู้ว่าฉันชอบ
ชา
เฮ้กูว่าตอนนี้มันจะหาเรื่องกูแล้ว
งงใจเย็น
ตามไปจัดการมัน
จะเอาไปจัดการใครอ่ะ
ตามเสียงไป
เธอชอบเธอบ้างไม่รู้จะทำยังไง
เสียตรงนั้นกับปั๊มโร
จะให้เพียงฉัน
เฮ้เฮ้เฮ้
จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ใจข้าบ้าง จนนาทีสุดท้ายยอมตายยอมให้ประจานแต่ก่อนต้องร้องหาจะลำบากอยากไปนอนกับเขา ขอบคุณนะคะ เชื่อ ขอบคุณพี่จันเจ้าแม่พี่จ๊อบนะคะ
เสียงอยู่ตรงนี้
เสียงอยู่ตรงนี้แหละ
ป้านันพี่หญิงติ๊กนะคะพี่เหมียวนะคะ เจ้าตากันแล้ว
นี่เสียงมึงเองเหรอฮะ อีไพ่สถุน กูคนจะสิงมาอยู่ที่นี่กูขอบอกให้มึงเงียบเดี๋ยวนี้
อย่า
ตา ก็แห้ง
กูบอกให้มึงเงียบ
หุ่นจองก็แห้ง
มึงจะเงียบหรือไม่เงียบ
เฮ้ยพระองค์ ไปตบเขาทำไมเขาอาจจะร้องเพลงถวายเจ้าพ่อไฟอยู่ก็ได้
โอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณนะตกมารับตังค์พอดีเลยขอบคุณค่ะ
อ๋อไม่ใช่ ขอบคุณนะครับ
ทำไม
พระองค์ช่วยเตะองค์ฉัน
กูบอกให้มึงเงียบ
อย่าไปทำเขาสิ
ตูไม่เงียบ
เอ๊ะ
มิวสิก ดีมากจุลีพร
มันจะเลิกคุยทั้งอำเภอ
มันต้องมีนัยยะอะไรทั้งอย่าง ไอ้เพลงนี้มันร้องมีนัยยะ
เธอเป็นลูกบ่าวบ้านในแวบแรกที่หันไปมันเข้าใจอย่างแรง
เฮ้
เฮ้เธอไม่รู้ว่ามาแต่ไหนมันทำให้ฉันวันไหวมันลองไว้ ไม่อยากจะเดินตัวเอง และแลกกับเธอว่ารักแต่มันก็เร็วเกินไป
มันเอานมประทูแดกกู
เฮ้ยจริงเหรอ
ไอ้พวกผู้ชายที่เคยแลกกันก่อนก็หยุดเอาไว้ก่อน
กูบอกให้มึงหยุดเดี๋ยวนี้
พอตอนนี้
กูสั่งให้มึงหยุดกูสั่งให้มึงหยุด
เจ็บหรือเปล่าจุลีพร
กูบอกให้หยุดให้หยุดอย่าทำมาพูด มาร้อง อย่าส่งเสียงแซ่โซนอย่าทำมาร้อง แบลิน
บ้าหรือไงคะ
มึงอยู่ในค่ายของนิติรัฐ หรืออยู่ในศาสตร์ดนตรี สังกัดอาเอสหรือแกมมี่
รู้เลยเหรอ
หรือเป็นผู้คีตศิลป์
ร้องเพลง
นี่เป็นนักร้องท้องมันแฟบ จะชวนถ่ายแบบถ่ายนู
เฮ้ยทุเรศ ไม่ถ่ายนู้นเลย
ทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งหัวทั้งตูด
มันตีโตโต แทนที่จะห้ามนะ
แบ่งกันคนละครึ่ง
ทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งหัวทั้งตูด ของมึงเป็นปูดรู้ไหม ตูดของมึงใหญ่กว่ากระทะ
ทำไม
โอ้ยเดี๋ยวร้องผิดเนี่ยว่ะ ร้องผิด
ลง
มันปิน มันปูด
ยังไง
มันปูดมันปิ้น
เออหรือปู่จะปิ้นเอาไงเอาไง
ใหญ่เกินกว่ากระทะ จะถ่ายลงปฏิทิน ไปลงคอนอะไร
เราอะชุลีพร แม่
แหมยาวแหมนี่น้องหมานะ
ปากไม่มีหูรูดฟังแล้วมันสุข รักอา ว่าเราเสียหาย สร้างปัญหา สัญชาติคนป่ายุคหิน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าลากยาวเฮ้ย
เฮ้ย มันลากหินยาวเหลือเกิน
ยุคหินเนี่ย ยุคหิน ลากยาวเพราะว่ามันนานมากแล้ว
อ๋อเออหินยาวหินหลายปี
และของมึงอะไรยาว
ขา
อย่าไปยอมชุลีพร ไม่ยอม เอาใจช่วยพี่อยู่กับดีชุลีพรจะสู้
วันนี้เราเล่นมุกเจ้าพ่อใส่ด้วยเหรอ มีเจ้าพ่อใส่
แต่ดูสะอาดนะ
ฮะ
ดูสะอาดตานะ
เนี่ยลิเกมันต้องงี้
การร้องเล่นเต้นรำเขามีประจำสุขใจ สังคมไม่เสื่อม เลื่อมใส
สองทีแล้วนะ
ทั้งนอกทั้งในกรมศิลป์
สองทีแล้วนะสองทีแล้วนะ
เขาร้องเพลงกันทั่วกรุง
เดี๋ยวทะเลาะกัน
ทั้งเพลงลูกทุ่ง สตริง
กูต่อยมัน
ไอ้นี่ถ้าจะบ้า
ร้องเลิกเลยได้ไหม
ทั้งเพลงอีสานและลำซิ่ง อีบัวกระทิง ลงถิ่น
จะบ้าไปแล้วนะมึง
เฮ้ยอย่าไปผลักหน้าอกเขาดิ
ไม่รู้จักคาราโอเกะกินสักโง่ ที่แท้ก็ไอ้โง่ดำดิน
โอ้โห มันว่าเราเป็นควาย
นี่เจ็บแสบมากเลยชุลีพร ควายอ่ะรู้จักไหมจ๊ะ
โอ้
สู้เขาสู้เขา
เฉลยว่าอยากมีผัวเสียจนเนื้อตัวมึงสั่น
โอ้ยทุเรศพูดจาน่าเกลียด
มาทำแสบแหม ซาบซา พวกอีมานมองหมิ่น
ไป
จะหลุดเลยตังจะหลุดเลย
จริงๆอะตังค์ไม่สำคัญเท่าไหร่นะถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆแบบเนี้ย
ทำไม
จมูกเราจะสำคัญกว่า
ไอ้โรคจิต
เมื่อกี้จะสูดอยู่แล้ว
ทำไม
นางเอกตดเลยสิ
บ้าใครก็จะตบหน้าเวทีหรอกไม่มีหรอก
ไม่เป็นไรเรื่องตดเป็นเรื่องธรรมชาติเกิดมาไม่ตดท้องอืดไปห่า
เปรียบมึงอีมานมองมิน
ทำไม
ถ้าเปรียบมึงเป็น ปากอ่าว
เฮ้ยมันเยอะไปแล้ว
ก็คงไม่ขาวสะอาด
รู้ได้ไง
ถ้าเปรียบนางเป็นชายหาดก็ไรธรรมชาติโขดหิน
ฟังอยู่แล้วนะ
เอาแล้ว
นี่ฟังกูนี่ฟังกูนี่
ทำไม
ของมึงมันใหญ่ยิ่งกว่า airport มา ขอยืมไว้จอดลานบิน
โอ้โห โอ้โห
แต่ได้แค่ที่สุดเลยอ่ะ พี่
โอ้โห
ทำยังไงดีอ่ะเอามันไม่อยู่แล้วอ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
อ่อนหวานอ่อนหวาน
อ่อนหวานไปก่อนแล้วค่อยตบท้ายทีหลัง
ประทานโทษ โปรดก่อน
ในบทมันต้องหวานเลยเวลา
เออ
หนูต้องหวานนะพี่ไม่ต้องหวาน
แหม อย่างมึงนี่กับกูนี่
ไม่เอาเหม็นคาว
โอ้โห
ประทานโทษโปรดก่อ
อย่ามาเสแสร้งกับกู
น
มันยอมแล้วมันยอมแล้ว
ชุลีพร ขอโทษ
ใจเย็นใจเย็น
อย่าเพิ่งโกรธเลยนะ
อย่าเพิ่งโกรธเขาสิ
มึงอย่ามาเสแสร้งทำตัว
อย่ากอดเลยค่ะ
ไม่
ไป
คุณ
ได้เสแสร้ง
ไกล
ไปปัดชะออนเขาทำไม
ไม่ได้เสแสร้งนะแต่ว่าเมื่อกี้ คือว่าอยู่ดีๆก็มาว่ากันน่ะก็เลยไม่ได้ตั้งตัวตอนนี้รู้แล้วว่าผิดขอโทษนะ
นั่นสิ
จริงเปล่า
จริง ท่านอย่า เพิ่งเกี่ยวเพิ่งกอด จะเอาของโปรดให้กิน พระอยากจะทาน อะไร จะหา มาให้ทั้งนั้น
มึงไหวไหม
จะกินอาหาร ข้าวหวาน จะหาให้ทานทั้งสิ้น
ช่างอ่อนหวานเหลือเกินไม่ลุกจลัดเอ๋ย
อยากกินอะไร อยากกินอะไรบอกได้นะ
อยากกินลุง
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมเรา
ต้องใจเย็นๆก่อน จะทานขนม น ม
หรือจะเสวย ต้นตี อะไรก็ไม่รู้มาถึงก็มาด่าเลยกำลังร้องเพลง
นี่มึงแกล้งหลอกกูเหรอ เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวกูจะตบไปได้ชาติเลย
อย่าไปทำเขา
อยากจะกินอะไรไหม กินไหมส้นตีนน่ะ อ๋อ จะตบจูบอย่างนั้นเหรอ ให้เลือกก่อนว่าจะตบหรือจะจูบ
ขอดูด
ดู อีดูเขาดูดไม่เกี่ยวกับเรา
ขอดูดน้ำก่อนที่จะมาตบจูบ
อ๋อโอ้กูคิดว่าดูดกระเจียวไปแล้ว
อะไรนะ เลย ดูดอะไรนะ
ดูดน้ำกระเจี๊ยบ
อ๋อ
เขาก็ฟังมึงดูดน้ำกระเจี๊ยบทั้งนั้นแหละมึง
แล้วไป
สามคนมึงคิด
ได้
นี่มึงไม่ยอมใช่ไหม แม่งไม่กล้าแม่งไม่กล้าแม่งไม่กล้าก็ทำแบบว่า
ถึงว่าไม่ให้กูเป็นตัวนี้ พี่นายบอกพี่นายเป็นเดี๋ยวให้นัตตี้เป็นตัวนั้นพี่นายเป็นคนเจ้าสิงห์นะ
ใช่ก็เป็นคนจะสิงไงถ้าเกิดมึงเป็นคนจะสิงอีนัตตี้ก็ต้องเป็นตัวนี้สิ
อีนัตตี้ก็เป็นตัวพ่อเหมือนเดิมไง
แล้วกูเป็นตัวอะไรอ่ะ
มึงก็เป็นขุนวร ออกฉากแรกไอ้เหี้ยไม่ดีเหรอ
กูไม่หาหรอกกูไม่แผ่วๆมึงแผ่วๆกว่า อันนี้คือเมื่อกี้หยอกใช่ไหมเดี๋ยวจริงๆเดี๋ยว
จริงไหมเนี่ย
แต่โดนดู
มันไม่มีตัวอย่างเลย
เอาดิ
ต้องมีตัวอย่าง
เอาดิ
ไม่มีตัวอย่างมา
มันไม่มีตัวอย่างให้ดูอ่ะ
แล้วน่ารู้เลย เดี๋ยว เข้ามาทำเหี้ยอะไร ตัวอย่างกูเล่นกับเขา
ตัวอย่างนี่หนูกับพี่
ใคร
ก็ถูกแล้วตัวอย่างมึงก็ทำเดี๋ยวที่หาย
กูไม่ถือว่าเป็นตัวอย่างตัวมึงซึ่งตัวเก่าก็ตัวนางเอกก็ต้องเป็นตัวเดิมไม่ใช่ว่าตัวอย่างสองคน
ไม่ใช่ ก็ตัวอย่างมึงเป็นกูไง อีนี่ก็เป็นนางเอกไงถูกไหม ลองดู
ทำให้ดูหน่อยสิมันทำไง
โอ้ย
โอ้ยเอานะสะอาดมึงจะตีเอานะเอานะไม่เหม็น
ฮะ
อะไรเข้าตาไม่รู้มองไม่เห็นว่ะ
ปกติอีนัตตี้มันจูบเฉย อีนี่มันเอาลิ้นออกมาด้วย มึงเอาลิ้นมาทำเหี้ยอะไร มึงเอาลิ้นมาทำไม
ขออีกทีได้ไหม
นะ
ขออีกทีกูไม่เห็น
โอ้โหเหี้ยขนาดเมื่อกี้กูชักออกแทบไม่ทันขนาดฟันกูชนฟันมันแล้วนะไอ้เหี้ยมันยังเอาลิ้นออกมาได้อะ
หนูไม่เห็น มองไม่เห็นขออีกที
ขออีกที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 
ไม่ได้เลย
ของดีๆหนูก็ไม่ดูนะ
เอาเลยพี่
เออ
ช้าช้าช้าโรแมนติกโรแมนติก โรแมนติกโรแมนติก
เดี๋ยว
อะไร
ทำไม
อะไรของมึงพี่นาย
เฮียลิ้นมันขยับข้างในเนี้ย
วัดใจกับมึงอยู่ไง
ฮะ
วัดใจกับมึงอยู่
โอ้โหไอ้เฮียกูต้องไปวัดโลกด้วยวะเนี่ย
นิดหนึ่งนิดหนึ่งช้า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  ค่อยๆช้าช้า มันต้องเริ่มลูกมันต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนถ้าเกิดอีนัตตี้นะมันจะแบบจุบปุ๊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 บ จุดนี้อ่ะ5 จุด อ่ะโอเค ลิ้นหน้า อ้วกเลยอ้วกเลยไม่อ้วกเลยพอ
เดี๋ยว มึงจะเอากูจริง ใช่ไหม จะเอากูจริง โอ้โหเหี้ยเมื่อกี้หอมเสียงมันฟื้น คือแบบเต็มปอดอะฟื้น ไม่เอากูอะ
งั้นเดี๋ยวกูเอาละ
เอาเลย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เอาอีเหี้ยทางเขา มึงจะไปขโมยมันทำไม อะไรนะ โชคดี
ชลีพาน รอพี่ด้วย
ช้าก่อนแม่นาง แม่นางถอยไปตรงนู้นก่อน แม่นาง
พี่โดนเนื้องอกหนูอ่ะ
อะไรนะ
เนื้องอก
ต้องรีบผ่าตัดแล้วล่ะเฮียย่อมองงอกมาเป็นคืบเลย นี่เธอสองคนเป็นใครอยู่มารบกวนท่านฟารันไม่รู้เอ้ยไม่ได้เขาชื่ออะไรวะเจ้าวัฒสิงห์
ฉันเอง มีนามว่าศิลภพ
ชื่ออะไรนะ
ศิลภพ
โอ้โหกูนึกว่าใครไอ้พบ ไอ้พบ
อะไร
วันนี้กูดีใจให้เกิดกูไปเจอมึงไอ้พบ ไอ้พบ มึงเห็น
ไม่ พี่ ไม่เอา
พี่
หนูกลัวหนูยังไม่เคยกลัวเลือด
อ้าว ไม่ต้องเอาไอ้เหี้ยมึงไม่เตรียมวัสลีนมาด้วยเหรอ
หนูไม่เคยไง
กูก็ไม่เคย
กลัวเลือดอ่ะ
ไม่ต้องกลัวเลือดหรอกจ้ะ พี่เลือดคงไม่มี อาจจะเปลี่ยนจากเลือดเป็นอะไรเหลืองๆแทน
อะไรอ่ะ
หนูอาจจะแถมทองพี่ก็ได้ พี่คาดว่าจะเป็นเช่นนั้น พี่จะตบจูบอย่างเขา
อุ้ยพี่ทำแบบนั้นเลยเหรออุ้ยบ้า เหี้ยเหี้ยได้หญิงยังไงโอ้ยบ้าทำอะไรก็ไม่รู้ค่ะจะไปตอบถูกตอบถูกไป
เมื่อกี้มึงจูบกูแล้วนะ
เหี้ย
มึงจูบไปแล้วนะ
อันนั้นมันตัวอย่างเลยพี่
ไม่นับด้วย
ไม่นะ
โอ้ยเอากูจริงเลย ไม่เอากูจริงเหรอ
พี่นอนไหนอะวันเนี้ย
ฮะ
นอนไหน
นี่นอนนี่เลย
เฮ้ยจริงเปล่าเฮ้ยหนูนอนด้วย
นอนนี่คือ นอนนี่ มีที่ว่าง
จริงเหรอ
นี่ มีห้องว่างอยู่เนี่ย
เฮ้ยได้เลยพอดีพี่
อะไรวะปุกปักปุกปัก ตัวนี้ใช่ไหม มา ร้องไหมต้องร้องก่อนไหม
มึงจะร้องด้วยเหรอ
อ้าวมาตรฐานลิเกไทย
ได้หมดมึงร้องเลย ระหว่างจมูกกับมือ ผู้ชมจะถือข้างไหน ระหว่างข้างขวา กับข้างซ้าย อะไรต่อล่ะไอ้ที่ผายกูไม่ได้ก่อน
จะถือข้างไหนกันละท่าน
ฮะ
จะถือข้างไหนกันละท่าน
จะถือข้างไหนกันแล้วนั้น กูไม่ได้ก่อนเนี่ย เดี๋ยวฉันจะจูบ
เดี๋ยวฉัน จะออกมา
จะจูบเสียให้หลบไม่ทัน
อย่าทำอะไรฉันนะ โอ้อย่าทำอะไรฉันเลยฉันกลัวแล้วโอ้ โอ้ เอาเยี่ยแล้วเขาหนีไปนอนเรื่องอะไร เฮ้ยออกก่อน ทำไม เดี๋ยวเล่นดีๆนะตี้ยืนดูมึงกับกูอยู่ มันกำลังลุ้นอยู่ว่ามึงจะได้อยู่หรือจะไปเนี่ย
แล้วฝั่งหนู กับพี่นัทคือใครจะได้อยู่วันนี้
ใช่เอางี้ดีกว่าครับใครชอบน้องชื่ออะไรมึงชื่ออะไรนะ
ต้องเลือกเลย โอ๊ต
น้องโอ๊ตใครชอบน้องโอ๊ตขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม นี่เนี่ยผมชอบเป็นไง
ดังสนั่นเนี่ยประกาศหาพี่นัตตี้
มีใครอยากให้นัตตี้อยู่ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ อ๋อโอเค
เท่ากันเลย
เป็นไงว่ามึงกับนัตตี้อยู่กูออกก็ได้
บ้า ได้เหรอ
กูจะพามึงไป
ไปไหน
ไปกับกู
ไปไหน
ตรงนี้มา ตัวก็ใหญ่นิดเดียวเลยนะ
ทำไมล่ะของพี่นัทใหญ่เนี่ยล่ะ
อะไรนะ
ของพี่นัทมันใหญ่หรือไง
อีนั่นไม่ใหญ่แต่เหม็น โอ้มาเลยมึงก็หุบขาแล้วมึงจะถักกับเพี้ยเลยเหรอ
ก็มึงไม่ช้อนอะช้อนอะช้อนขึ้นมาช้อนอะ ช้อนอะ
โอเค
เดี๋ยวกูสปริงอะ
มา เร็ว อยู่กับร่องกับรอยมึงจะถางขาหาพ่อมึงนะ ฮะ อยู่กับกูต้องทนมือทนตีนนะกูบอกไว้ก่อน รู้ไหมเนี่ย มึงก็หุบดิมึงจะถางหาพ่อมึงเหรอ มึงก็หุบสิมึงจะถาง
มึงอุ้มกูขาเดียวกูจะหุบยังไงไอ้ควาย
กูช้อนท้องขาแล้วมึงไม่หุบเข้ามาแล้ว ทำดีๆมึงหันหลังเลย เอออย่างงี้เออเดี๋ยวกูขี่คอมึง ดู
เอายังอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูไปขี่ข้างหลังด้วยวะ
ทำไมอ่ะ
คนเยอะเยอะกูอายเขา ไปขี่ข้างหลังด้วยไป